ฮัลโหลค่ะ มาแล้ว มาแล้ว มาทักทายพ่อแม่พี่น้องชาวยูทูบเบอร์ค่ะ ก่อนนอนนะคะ วันนี้ยายมาทักทายใต้ต้นเล็บมือนาง ดอกหอมหอมค่ะพี่น้อง ตอนแลงดอกหอมมากเลย เพิ่นคงเหมือนเปล่งเกสรออกมาเนาะ ความหอมนี่ อุ้ย หอมแบบ หอมแบบชื่นใจไหมคะพี่น้อง หอมแบบชื่นใจ อุ้ย อ่อนซ้อน นี่ค่ะ ยายก็เลยมา เป็นจั่งใดคะพี่น้อง มีผู้ใดโชคดีบ่ โอ้ย ยายซื้อ 862 ค่ะพี่น้อง ออก 865 โอ้ยเนาะ แต่ว่าซื้อ 20 คูณ 20 หนึ่งดอกพี่น้อง บ่ซื้อหลาย บ่ซื้อหลาย อย่าซื้อหลายเด้อ ซื้อหลายบ่ได้ค่ะพี่น้อง ซื้อหลายบ่ได้นะคะ ซื้อน้อยๆ พอได้ฟังนำเพิ่นแหม ซื้อพอเฮาแบบได้ฟังนำเพิ่นเนาะ ยายก็เลยมาทักทาย ขอให้ทุก เดี๋ยวยายกลับกล้องเบิ่งดอกไม้นี่เนาะ กลับกล้องให้ชมเนาะ ไม้ดูสิ สวยมากเลย สวยมากๆ ดอกเล็บมือนางเนี่ย หอมหอมค่ะพี่น้อง หอมมากเลย ให้ชมดอกไม้เด้อ วันนี้วันที่ 16 นะ ทักทายก่อนนอนค่ะพี่น้อง สวยมากเลย สวยมากๆ งามเลยโพดค่ะ เพิ่นกำลังสิโรยแล้วค่ะพี่น้องเนี่ย กำลังจะร่วงโรยแล้วนะ ดูสิ สวยงามไหม สวยงามมากเลยค่ะ คุณแม่พี่น้องค่ะ คนซ้อนนั้นก็มาเบิ่งตัวคุณยายคือเก่าค่ะพี่น้อง เป็นจั่งใดค่ะพี่น้อง ทักทาย ทักทายกันเนาะ ก่อนนอนเนาะ ฝากแหน่เด้อค่ะ ผู้ใดผ่านมาช่องน้อยๆ อาหารกับบ้านๆ ดอก อันนี้มาทักทายกันก่อนนอนเนาะ เบิ่งบักพีลาแหน่พี่น้อง อ้าว บักพีลาอยู่ทางใดล่ะยาย อุ้ย ผู้ใดมาเด็ดไปบ่พี่น้อง มันมีอยู่นี่ มีหน่วยหนึ่งอยู่นี่ ไปไสทางใดบุ สงสัยเด็กน้อยย่างมาแล้วมาเด็ดมั้ง คือว่าแล้วเนาะ เบิ่งดอกไม้ดีกว่าเฮา ชมดอกไม้ดีกว่า สวยๆ งามๆ หอมมากเลยค่ะพี่น้อง หอมมาก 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 เดี๋ยวกลับกล้องให้เบิ่งดอกไม้เหมือนเดิม ให้ชมต้นไม้ค่ะ ต้นไม้สวยงาม ดูสิ ต้นไม้สวยงาม ดูสิ ให้ชมดอกไม้ที่งดงามค่ะพี่น้อง สวยงามเนาะ สวยงาม ดูสิ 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 ดูสิ